รู้ไหมครับว่าใครคือคนแรกที่เรียกถ้วยลีกคัพว่ามิกกี้เมาส์คัพไม่ต้องเดากันนะครับ เพราะว่าผมจะเอาประวัติศาสตร์มาเล่าให้ฟังเลยดีกว่า จากข้อมูลเท่าที่เคยถูกบันทึกไว้เนี่ยคนที่เริ่มเรียกว่ามิกกี้เมาส์คัพเป็นครั้งแรกก็คือแฟนบอลของลิเวอร์พูลครับ โดยคริสบาสคอมนะครับนักข่าวคนดังจาก Daily Telegraph และคายไทสลีย์ครับนักพากย์ตำนานวัย หกสิบแปด ปีจากช่อง ไอ ที วี เนี่ยบอกตรงกันนะครับว่าการแซวเรื่องนี้ครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เริ่มจากแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยไปล้อแฟนเอเวอร์ตันครับในเดือนเมษายนปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด เนี่ยณวันนั้นเอเวอร์ตันสร้างประวัติศาสตร์เข้าชิงถ้วยลีกคัพเป็นครั้งแรกของสโมสรเข้าไปเจอกับแอสตันวิลล่านะครับทำให้แฟนๆเนี่ยก็ตื่นเต้นมากครับแต่ว่าเดือนเดียวกันนั้นเองนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยคู่ปรับร่วมเมืองก็เข้าชิงยูโรเปียนคัพได้อย่างยิ่งใหญ่ไปเจอกับมึนเชนกลัดบักนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยลิเวอร์พูลก็คว้าแชมป์ยุโรปได้ด้วยด้วยความที่เป็นอริกันนะครับฝั่งหงแดงก็เลยแซวฝั่งทอฟฟี่ว่าเฮ้ยโอเคดีใจด้วยนะที่ได้เข้าชิงลีกคัพแต่ลืมไปหรือเปล่าว่ามันแค่เป็นถ้วยเล็กๆของเด็กๆเองไม่ต่างอะไรกับมิกกี้เมาส์นะครับพวกแกเนี่ยจะดีใจอะไรขนาดนั้นมาดูลิเวอร์พูลนี่เข้าชิงถ้วยยุโรปเว้ยเราเนี่ยคนละเลเวลกันนะครับ
I'm on the next level.
แม้แต่บ๊อบเพสลีย์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลตอนนั้นเนี่ยก็เคยพูดถึงการแข่งลีกคัพว่าเป็นรายการระดับมิกกี้เมาส์เหมือนกันครับ คือเมื่อพูดถึงตัวละครมิกกี้เมาส์เนี่ยเราจะรู้ว่านี่เป็นการ์ตูนที่ถูกสร้างขึ้นด้วยจินตนาการของวอลต์ดิสนีย์เมื่อ เก้าสิบห้า ปีก่อนใช่ไหมครับสำหรับเด็กๆแล้วเนี่ยเจ้ามิกกี้เมาส์เนี่ยคือตัวการ์ตูนที่สื่อถึงความน่ารักเป็นตัวแทนของความสดใสร่าเริง แต่พอเอามาใช้กับบริบทของฟุตบอลเนี่ยมันจะสื่อว่ามิกกี้เมาส์คัพเนี่ยก็มีแต่แบบเด็กๆเท่านั้นแหละที่อยากได้ตอนไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ซื้อถ้วยการ์ตูนกลับบ้านอะไรแบบนั้นนะครับคนที่เป็นผู้ใหญ่กันแล้วเนี่ยเขาไม่สนใจมิกกี้เมาส์หรอกนะครับจากจุดเริ่มต้นที่แฟนหงเนี่ยเอาไว้ข่มแฟนเอเวอร์ตันนะครับจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยศัพท์ว่ามิกกี้เมาส์คัพก็เลยเป็นฉายาของถ้วยลีกคัพมาโดยตลอดครับจากปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นะครับเหตุการณ์ผ่านไป ยี่สิบสี่ ปีเข้าสู่ปี สองพันหนึ่ง ลิเวอร์พูลยุคเชราอูลิเย่เนี่ยทำผลงานได้ดีนะครับคว้า สาม แชมป์ในปีเดียวคือยูฟ่าคัพ เอฟ เอ คัพและก็ลีกคัพความน่าสนใจก็คือการได้ สาม แชมป์ของหงแดงเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่แมนยูเพิ่งจะได้ทริปเปิลแชมป์นะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แค่ สอง ปีเท่านั้นโดยของแมนยูเนี่ยได้แชมป์พรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อลิเวอร์พูลเนี่ยสดุดีตัวเองด้วยคำว่า สาม แชมป์นะครับทำให้แฟนแมนยูเนี่ยเปิดฉากแซวทันทีว่า สาม แชมป์ของแกเนี่ยมันเป็นแชมป์ชุดเล็กไม่มีทั้งพรีเมียร์ลีกไม่มีทั้งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับมันจะมีศักดิ์ศรีเท่ากับ สาม แชมป์ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ของแมนยูได้ไงนะครับ
ดังนั้นจะมาเป็นกระเทยเหมือนกันไม่ได้ ฟิล์มมีบ้าน ฟิล์มมีรถ ฟิล์มมีมงกุฎ ฟิล์มมีรูปร่างหน้าตาที่หลาย ๆ คนมองว่าสวย
โดยเฉพาะถ้วยอย่างลีกคัพเนี่ยที่ใครๆก็เรียกว่ามิกกี้เมาส์คัพมาตลอดถามจริงๆว่าแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถเอามานับรวมแล้วก็อวดอ้างอย่างภาคภูมิใจได้จริงๆหรอนะครับทำให้ในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันสอง เนี่ยเกมระหว่างแมนยูกับลิเวอร์พูลที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยแฟนบอลปีศาจแดงก็เลยทำป้ายแบนเนอร์เขียนว่า Mickey Mouse Treble แอล เอฟ ซี สองพันหนึ่ง นะครับแปลว่า สาม แชมป์มิกกี้เมาส์ลิเวอร์พูล สองพันหนึ่ง ตั้งใจทำเพื่อมาล้อเลียนแฟนหงแดงโดยตรงครับเราจะเห็นนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลหรือว่าแมนยูเนี่ยต่างเคยจับเอามิกกี้เมาส์มาด้อยค่าถ้วยลีกคัพมาแล้วทั้งนั้นครับอย่างไรก็ตามนะครับในปัจจุบันนี้ถ้วยลีกคัพหรือที่เรียกตามสปอนเซอร์ว่าคาราบาวคัพเนี่ยก็ไม่ได้ถูกเรียกว่ามิกกี้เมาส์คัพอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะว่าในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยสังเกตได้เลยว่ามีแต่ทีมใหญ่เท่านั้นนะครับที่ได้แชมป์คือมีแมนซิตี้เชลซีลิเวอร์พูลแล้วก็แมนยูเนี่ยแต่ละทีมเนี่ยเอาจริงในการคว้าแชมป์ให้ได้ครับทำไมต้องเอาจริงครับสาเหตุก็เพราะว่าในอังกฤษเนี่ยมันมีถ้วยในประเทศแค่ สาม ถ้วยเองนะครับก็คือพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพแล้วก็ลีกคัพดังนั้นเนี่ยสำหรับทีมทีมหนึ่งเนี่ยการได้แชมป์แค่รายการเดียวต่อปีเนี่ยก็ต้องบอกว่ายากสาหัสแล้วนะครับไม่มีทีมไหนหรอกครับที่อยากจะจบซีซั่นแบบมือเปล่าดังนั้นแต่ละทีมขอแค่ได้แชมป์สัก trophy หนึ่งเป็นรายการอะไรก็ได้ ให้แฟนบอลได้มีความสุขก็ยังดีครับ หลังจบเกมที่แมนยูเอาชนะนิวคาสเซิลเมื่อวันอาทิตย์นะครับคว้าแชมป์คาราบาวคัพไปครองเนี่ยก็มีการหยิบเรื่องมิกกี้เมาส์คัพมาแซวแมนยูกันนะครับแต่ผมอยากจะสรุปเรื่องนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้ไม่ควรจะมีดราม่าอะไรนะครับเพราะว่าแชมป์คาราบาวคัพมันก็มีคุณค่าของมันอยู่ครับคือโอเคแหละว่ามันอาจจะไม่ใช่ถ้วยใบใหญ่ที่สุดแต่ก็เป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งของสโมสรนะครับในเกมฟุตบอลนั้นนะครับจะเป็นถ้วยใหญ่ถ้วยเล็กการไปถึงแชมป์ไม่เคยง่ายครับต้องใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ ดังนั้นไม่สำคัญนะครับว่าคุณเนี่ยจะเป็นแฟนบอลทีมอะไรนะครับขอแค่คุณเอาชนะอย่างใสสะอาดเอาชนะด้วยความสามารถเอาชนะตามกฎกติกา ผมคิดว่าคุณก็มีสิทธิ์ทุกประการนะครับที่จะฉลองได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องสนใจเสียงแซะหรือว่าเสียงนินทาจากแฟนบอลของทีมอื่นๆทั้งสิ้นเลยครับผม